หนึ่งแสน คนต่อวัน แล้วก็มีมาตรการคุมเข้มโควิด สิบเก้า ด้วย ไปติดตามบรรยากาศสดพร้อมกันได้เลยนะครับ กับคุณรัชนีผันไทยครับ
เชิญค่ะ
ค่ะบรรยากาศที่สถานีรถไฟหัวลำโพงตั้งแต่ช่วงเช้าในวันนี้เป็นไปอย่างคึกคักค่ะประชาชนทยอยเดินทางกันมาซื้อตั๋วเพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนานะคะแต่ก็ไม่ได้แน่นจนเกินไปค่ะด้านการรถไฟนะคะก็ได้มีการเตรียมตู้โดยสารเพื่อรองรับประชาชนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ บรรยากาศการเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงในวันนี้เป็นไปอย่างคึกคักค่ะมีประชาชนเดินทางหอบหิ้วสัมภาระและของฝากกลับไปยังภูมิลำเนากันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะส่วนมากได้มีการจองตั๋วไว้ก่อนล่วงหน้านี้แล้วแต่ว่าบางส่วนก็มารอต่อแถวซื้อตั๋วที่จุดจำหน่ายตั๋วค่ะ ด้านคุณพี่อารีอนุตลชัยประชาชนชาวจังหวัดอุดรเลือกใช้บริการรถไฟเพราะไม่อยากนั่งรถทัวร์เพราะว่ากลัวอุบัติเหตุทางถนนค่ะ ขณะที่นายแพทย์ท่านนี้ค่ะเลือกใช้บริการรถไฟในวันหยุดเพื่อท่องเที่ยว one day trip ในช่วงเทศกาลปีใหม่และเจตนาก็ต้องการมาชมความงามของหัวลำโพงอีกทั้งไม่อยากไปไกลค่ะเพราะว่ากลัวคนเยอะ และเชื่อว่าทุกคนนะคะมีความตื่นตัวที่จะป้องกันตัวเองจากโควิด สิบเก้า ด้วยประสบการณ์กว่า สอง ปีที่ผ่านมาค่ะทำให้ทุกคนได้เรียนรู้วิธีการป้องกันตนเองและสมาชิกในครอบครัว พร้อมขอให้ทุกคนค่ะช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อไม่ให้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนและไม่ให้สังคมประเทศชาติเสียหายไปมากกว่านี้ค่ะ
ซื้อด้านหน้าเลยฮะ
แล้ว
ครับผม
คิวการการเดินรถมีให้เลือกเยอะไหมคะพี่
เยอะเยอะฮะเยอะฮะวันนี้คนเดินทางรถไฟไม่แน่นเท่าไหร่ ไม่แน่นเท่าไหร่ก็สะดวกสบายในการ มาติดต่อเจ้าหน้าที่และการออกตั๋วก็รวดเร็วดีฮะ
ส่วนการเดินรถไฟในช่วงนี้ค่ะนายเอกรัฐศรีอารยันพงศ์ผู้อำนวยการศูนย์ประชาสัมพันธ์การรถไฟแห่งประเทศไทยให้ข้อมูลกับทีมข่าวค่ะว่ามีการรองรับการเดินทางของพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่โดยมีการพ่วงรถตู้โดยสารจนเต็มหน่วยลากจูงในขบวนรถของทุกสายทั่วประเทศและเพิ่มขบวนรถพิเศษเพื่อรองรับการเดินทางของประชาชนให้เพียงพอต่อความต้องการค่ะระหว่างวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งคาดว่าจะมีผู้ใช้บริการรถไฟเดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวกันเป็นจำนวนมากนะคะหลังจากที่รัฐบาลได้มีการผ่อนคลายให้ดำเนินกิจกรรมต่างๆค่ะ ทำให้การรถไฟมีขบวนรถที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ขบวนรองรับปริมาณการเดินทางได้สูงสุดถึง หนึ่งแสน คนต่อวันค่ะ ซึ่งในวันนี้ค่ะมีการเพิ่มขบวนรถพิเศษจำนวนสองขบวนค่ะคือหนึ่งกรุงเทพอุบลราชธานีและสองกรุงเทพเชียงใหม่ซึ่งการเพิ่มขบวนรถพิเศษนี้นะคะเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลว่าจะมีการประเมินเป็นรายวันไปค่ะเพื่อไม่ให้ประชาชนตกค้างอยู่ที่สถานีค่ะ ส่วนการให้บริการเดินรถในปัจจุบันนะคะยังคงให้บริการสถานีต้นทางและปลายทางที่สถานีหัวลำโพงตามปกติค่ะไม่ได้มีการย้ายไปที่สถานีกลางบางซื่อแต่อย่างใดค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีการเข้มงวดในการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์สารเสพติดของพนักงานขับรถเจ้าหน้าที่ประจำขบวนรถและประจำสถานีก่อนปฏิบัติหน้าที่รวมถึงห้ามจำหน่ายและห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนขบวนรถและบริเวณสถานีรถไฟค่ะ รวมไปถึงมีการทำความสะอาดเบาะนั่งและราวจับบนรถไฟเพื่อให้ประชาชนมั่นใจในความปลอดภัยในการเดินทางและทุกคนก็จะต้องสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะทั้งก่อนและหลังใช้บริการค่ะ ส่วนบรรยากาศโดยรอบสถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะก็มีการตั้งจุดบริการประชาชนจากพี่ๆทหารตำรวจจิตอาสาค่ะโดยให้บริการน้ำดื่มหน้ากากอนามัยรวมไปถึงขนมขบเคี้ยวเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในระหว่างการเดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยค่ะ
พร้อมมาแนะนำในเรื่องของ โควิดนะครับมาตรการระยะห่างนะครับ รวมรวมทั้งการแจกแมสการแจกของสิ่งของต่างๆนะครับแล้วก็ ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับเป็นระยะห่างต่างๆเนี่ยครับ
พร้อมกันนี้ค่ะกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับกระทรวงคมนาคมก็ได้ตั้งจุดคัดกรองโควิด สิบเก้า ด้วยชุดตรวจ เอ ที เค โดยได้ให้บริการประชาชนมาแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมจนถึง สาม มกราคมค่ะโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะซึ่งขั้นตอนการเข้ารับการตรวจนั้นไม่ยุ่งยากค่ะเพียงประชาชนมาสแกน คิว อาร์ Code เพื่อลงทะเบียนและยื่นบัตรประชาชนจากนั้นก็จะรับชุดตรวจมายังรถเก็บตัวอย่างนิรภัยพระราชทานและรอรับผลการตรวจโดยการสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ